สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาสอนการเป่าลูกโป่งจัดช่อเอลซ่าน่ารักน่ารักกันค่ะ
นี้
สิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้ ลูกโป่งฟอยล์รูปเอลซ่า ลูกโป่งฟอยล์หิมะ ลูกโป่งสีชมพูและสีฟ้า ลูกโป่งใสใส่ใน glitter เชือกลูกโป่งและมาเริ่มกันเลยค่ะเริ่มจากการเป่าลูกโป่งฟอยล์รูปเอลซ่าก่อนนะคะ
ค่ะ
แก๊สที่เราใช้จะเป็นแก๊สฮีเลียมค่ะ ปลอดภัยนะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นและไม่ระเบิดแน่นอนค่ะเราก็จะมาเป่าลูกโป่งฟอยล์รูปหิมะนะคะเราเป่าเช่นเดียวเหมือนกับเอลซ่าเลยค่ะก็มาเป่าลูกโป่งสีชมพูสีฟ้ากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยเราใช้ฮีเลียมในการเป่าเช่นกันค่ะหลังจากที่เราเป่าลูกโป่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราก็จะมาจัดเรียงลูกโป่งกันค่ะ เริ่มจากลูกโป่งฟอยล์เอลซ่าที่เป็นลูกบอลลูนหลักนะคะจัดลูกโป่งหิมะฟอยล์ไว้ด้านล่างค่ะเราก็จะนำลูกโป่งสีชมพูสีฟ้ามาผูกสลับสีกันนะคะให้ดูน่ารักและสดใส
ค่ะ
เติมไปด้วยลูกโป่งใส glitter ค่ะ เพิ่มความวิบวับแวววาวให้กับช่อค่ะเราผูกลูกโป่งทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้ว
ค่ะ
เราก็ใช้เชือกยาวๆมัดนะคะ เพื่อเป็นความสวยงามค่ะความสมดุลของลูกโป่งนะคะ
ค่ะ
โดยปรับตำแหน่งให้ลูกโป่งทั้งหมดอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมค่ะ และนี่คือลูกโป่งเอลซ่าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆ และสวยงามมากๆค่ะสำหรับการเยี่ยมไข้งานวันเกิดหรือโอกาสต่างๆนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ
สำ ขอบ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม Punfun Balloon เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ